สวัสดีครับ กลับมาพบกับโค้ชรักโลกเช่นเคยนะฮะวันนี้วันอังคารที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้พบกับโค้ชรักโลกก็คงมีเรื่องราวดีๆนะฮะสาระดีๆนะครับหรือว่าแนวทางปฏิบัติที่เราทุกคนนะครับจะมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลโลกใบนี้นะครับ ขออนุญาตพูดคุยต่อในเรื่องของ ขยะนะครับเมื่อวานได้พูดถึงเรื่องของ สาม อาร์ นะครับทบทวนนะฮะก็คือ reduce reuse recycle ไป นะฮะก็คือพูดถึงเรื่องของการจัดการขยะเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เนี่ย คนไทยเราเองในสังคมไทยทั่วไปก็ยังมีจำนวนมากมายนะครับที่มีความ สับสนนะฮะเรื่องของการคัดแยกขยะ เพราะว่าอะไรครับ จะสังเกตไหมครับว่าบางทีเราไปตามต่างจังหวัดไปพื้นที่ต่างๆ สังเกตเห็นว่าถังขยะเนี่ยสีไม่เหมือนกันเลย นะครับบางจังหวัดมีแค่สองสีเขียนป้ายว่าขยะเปียกขยะแห้ง นะครับเสร็จแล้วบางคนก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือขยะเปียกขยะแห้งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับบางไปบางจังหวัดก็มีสามถังบ้างสี่ถังบ้างนะฮะขออนุญาตนำเสนอง่ายๆนะครับ ต้องขออนุญาตอ้างอิงนะข้อมูลของ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็น ข้อมูลกลางเนาะของประเทศไทยเราในการจัดการขยะนะครับเขาก็ได้มีการแบ่งถังขยะออกเป็นสี่ประเภทนะครับ เพื่อ เพื่อให้ง่ายในการสื่อสาร เพื่อให้ง่ายในการจัดการ เพื่อทำความเข้าใจที่มันง่ายขึ้นนะครับถังขยะสี่ประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ในทีวีในมีที่ทางหน่วยงานเองมีการสื่อสารก็จะพอจำกันได้บ้าง ขออนุญาตมาทบทวนนะเพื่อที่จะ แนะนำนะครับ รูปแบบในการจัดการและทำความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะ สี่สีนะครับถังขยะสี่สีสีเขียว นะสีแรกคือสีเขียว สีเขียวเรานึกถึงธรรมชาติความเป็นสิ่งแวดล้อมสัญลักษณ์ของสิ่งแวดล้อมนั้นถังขยะสีเขียวเขาใช้ชื่อว่าถังขยะย่อยสลาย นะขยะย่อยสลายให้เรานึกถึงถึงความเป็นธรรมชาติเลยครับว่าอะไรบ้างที่มันสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับโดยที่เราไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไร นั่นหมายความว่ามีอะไรบ้างนั่นนะครับก็คือพวกเศษผักเศษอาหารเศษพืชต่างๆกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าพวกนี้นะคือสามารถที่จะ ย่อยสลายเองได้โดยที่เราไม่ ไม่ต้องไปจัดการอะไรกับมันนะครับผ่านระยะเวลาพอสมควรมีการหมักหมมทับถมกันมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไป นะครับประเภทที่สองคือขยะ ทั่วไปนะฮะขยะทั่วไปนี่เป็นขยะที่เรียกว่าทำเอาไปทำปุ๋ยไม่ได้นะทำน้ำหมักชีวภาพไม่ได้คือหรือว่านำไปรีไซเคิลไม่ได้นะครับ เช่นพวกถุงพลาสติกที่มันปนเปื้อนเศษอาหารกล่องโฟมปนเปื้อนอาหารนะครับพวกไม้เศษขนมเล็กๆน้อยๆหลอดกาแฟกาแฟนะพวกนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคือมันไม่สามารถที่จะรวบรวมไปรีไซเคิลได้ก็เลยให้จัดอยู่ใน ขยะทั่วไปนะทางหน่วยงานเขาใช้สีน้ำเงินนะครับใช้ถังขยะสีน้ำเงิน นะครับ ถังขยะถังที่สามคือสี สีเหลือง นะครับสีเหลืองก็คือขยะรีไซเคิลนะขยะรีไซเคิลนะครับคือเป็นขยะที่สามารถ แปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรม เช่นที่เราเห็นชัดเจนคืออย่างเห็นมีรถรับซื้อขยะหรือว่าซาเล้งรับซื้อขยะเราจะเห็นขยะในในรถรถเข็นเลยว่ามีพวกแก้วมีพวกกระดาษมีพลาสติกมีโลหะต่างๆนั่นก็คือขยะรีไซเคิล นะครับก็คือใช้ถังสีเหลือง นะครับ ส่วนสีสุดท้ายถังสุดท้ายก็คือ สีแดงหรือสีเทาฝาสีแดงสีส้มนะฮะก็คือเป็นขยะอันตราย นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสเปรย์ต่างๆพวกสเปรย์ที่มีสารเคมีนะครับหลอดไฟนะครับที่ชำรุดเสียหายแล้วนะครับพวกสเปรย์พวกสารเคมีต่างๆนะครับรวมถึงพวกสำลีนะครับพวกผ้าอ้อมที่ปนเปื้อนเชื้อโรคนะครับพวกนี้จัดอยู่ในขยะอันตรายนะครับ เมื่อรู้แล้วนะครับว่าถังขยะมีทั้งหมดสี่ถังนี้ถามว่าในความเป็นจริงแล้วแต่ละบ้านนะครับแต่ละบ้านเนี่ยจำเป็นต้องมีถังขยะสี่ถังนี้ไหมสี่สีนี้ไหมนะครับไม่จำเป็นครับ ท่านลองนึกภาพสิครับว่าถ้าเกิดทุกบ้านมีถังขยะสี่สีตั้งเรียงกันทุกบ้านเลยนะผมว่ามันก็คง ไม่ได้ช่วยอะไรเกิดขึ้นมาไม่หนำซ้ำคงอาจจะเป็นทัศนะที่มองมองดูแล้วไม่ได้สวยงามอะไรนะครับมีแต่ถังขยะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดฉะนั้น สีสีที่บอกไปก็คือสีเขียวย่อยสลายนะครับสีน้ำเงินคือทั่วไป สีเหลืองคือรีไซเคิลนะครับสีเทาฝาสีแดงนะครับหรือว่าถังสีแดงนี่นะก็คือเป็นขยะอันตราย ถามว่าเราจำเป็นต้องมีถังขยะสีไหนไว้ที่บ้านเราบ้าง อันแรกครับสีเขียวถามว่าจำเป็นต้องมีถังไหมไม่จำเป็นครับเพราะว่าเศษผักเศษอาหารนะครับก็คือเราสามารถที่จะ นำพอแยกเสร็จแล้วเราสามารถจัดการได้ได้หลายรูปแบบเช่น พวกเศษหญ้านะครับเศษผักทั้งหลายสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้ นะครับเป็นปุ๋ยหมักได้ เศษอาหารเราไปให้เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ พวก เศษผลไม้นะครับก็ยังสามารถเอามาหมักเป็นน้ำหมักน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักชีวภาพได้นะครับแสดงว่า ขยะย่อยสลายนะครับไม่จำเป็นต้องหาถังที่เป็นสีสีมาตั้ง นะครับเราหาภาชนะหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่จะรองรับขยะประเภทนี้นะแล้วก็นำไปจัดการต่อได้เลยไม่จำเป็นต้องมีถังขยะประเภทนี้ นะครับก็สีเทานะสีเทา อันตรายนะครับอันตรายเนี่ยก็คือ นานๆครั้งจะมีใช่ไหมใช่ว่าหลอดไฟที่บ้านเรานานๆครั้งถึงจะมันถึงจะเสียหรือบางสเปรย์ฉีดยาฆ่าแมลงต่างๆทั้งหลายนานๆถึงจะมีทีนึงแสดงว่าขยะประเภทนี้น้อยมากน้อยมากก็คือ หาถุงมาใส่แล้วก็ หาถุงพลาสติกมาใส่แล้วก็มัดปากให้มิดชิดแค่นั้นเองนะเพื่อที่จะรอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะมานำไปจัดการต่อไป นะครับ ขยะรีไซเคิลสีเหลือง นะครับประเภทนี้ยิ่งไม่จำเป็นต้องมีถังสีเหลืองตั้งไว้หน้าบ้านเราด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรฮะ เราสามารถหากล่องนะครับหากล่องกระดาษหาหาลังหาถังอะไรก็ได้นะครับมารองรับแล้วก็แยกเป็นประเภทให้มันง่ายๆขึ้นหรือเป็นถุงพลาสติกก็ได้ฮะ ตั้งไว้ข้างบ้านก็คือเวลามีขวดแก้วก็ใส่ไปในถุงอินถังหนึ่งนะครับมีพลาสติกก็ ใส่ไว้ถังหนึ่งมีกระดาษก็ใส่ไว้ในลังก็ได้นะฮะก็คือมีโลหะก็ใส่ไว้ในถุงหนึ่งก็คือแยกประเภทแบบนี้เพื่อที่จะง่ายในการนำไปรีไซเคิลหรือว่าในในการนำไปจำหน่ายให้กับซาเล้งหรือว่าร้านรับซื้อของเก่านั่นเอง นะครับแล้วก็พวก สีน้ำเงินถังขยะทั่วไปนะยิ่งไม่จำเป็นเพราะว่า เศษถุงพลาสติกก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรก็คือ หาถุงนั่นแหละก็คือเอาถุงที่ได้มาจากการไปช้อปปิ้งไปซื้อข้าวซื้อของนะฮะก็คือ ถุงที่เราไปซื้อใส่แกงใส่แกงมาใช่ไหมครับจะได้ถุงหิ้วมาด้วยก็เอาถุงนั่นแหละครับใส่ในเอาถุงแกงใส่ไปในถุงหิ้วมัดปากให้เรียบร้อยนะครับรอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนำไปจัดการ นะครับถ้าเราเข้าใจวิธีการแยกแบบนี้ถามว่า ก็คือจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องเอาถังขยะนะครับมาตั้งไว้หน้าบ้านเราด้วยซ้ำ นะครับสามารถจัดการได้โดยง่ายก็จะประหยัดงบประมาณมหาศาลต่อปีที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยหน่วยงานกลางของประเทศหรือว่าต่างจังหวัดต่างๆเทศบาลอบตนะครับก็จะประหยัดงบประมาณในการต้องซื้อถังขยะใบละเป็นพันบาทแจกชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาทุกปีทุกปีมันก็ผมว่าบางครั้งมันก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่มีถังขยะตั้งอยู่มากมายเต็มบ้านเต็มเมืองมันแสดงให้ให้เห็นว่าเราไม่ได้มีการให้ความรู้กับประชาชน นะถ้าทุกคนเข้าใจในกระบวนการแยกการจัดการขยะอย่างถูกต้องนะไม่จำเป็นต้องแจกถังขยะมากมายทุกปีแจกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็คือ บางพื้นที่บางชุมชนต้องต้องน่าชื่นชมเลยเพราะว่าบางพื้นที่จะทำถึงขั้นเป็นชุมชนปลอดถังขยะด้วยซ้ำไม่ไม่มีถังขยะตั้งเรียงรายอยู่ข้างถนนหน้าหมู่บ้าน นะครับเพราะเขามีรูปแบบในการจัดการก็คือพอรู้ข้อมูลว่าคัดแยกขยะเป็นสี่ประเภทขยะย่อยสลายไปทำปุ๋ยได้ นะครับไปทำน้ำหมัก อี เอ็ม ได้ไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องมีถังขยะ นะครับ ขยะทั่วไปซึ่งมีปริมาณน้อยมากพวกถุงพลาสติกที่ปนเปื้อนเศษอาหารนะครับ ก็น้อยมากนะครับหรือพวกกล่องโฟมต่างๆที่ปนเปื้อนอาหารมันมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งเป็นเป็นขยะที่มีปริมาณค่อนข้างจะมากนะครับซึ่งจากการบริโภคของเราเนี่ยมันมีเกิดขยะพวกนี้มากมาย พอชาวบ้านเขารู้แล้ววิธีแยกแบบนี้คือสามารถแยกเพื่อจำหน่ายเป็นเป็นรายได้ได้นะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องมีถังขยะไปตั้งหน้าบ้านอีกเช่นเคย นะครับแล้วก็ขยะอันตรายอย่างที่บอกไปคือพวกสเปรย์ต่างๆยาฆ่าแมลงหลอดไฟนะครับถ่านแบตเตอรี่มือถือซึ่งนานๆพวกนี้ขยะพวกนี้นานๆมันถึงจะเกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันไม่มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน ถือว่าเป็นเป็นขยะที่มีปริมาณน้อยมาก จะเห็นว่าพอเราแยกชัดเจนแบบนี้รู้วิธีการนำไปจัดการ นะครับถังขยะไม่จำเป็นต้องมีหน้าบ้านของเราชุมชนนะครับหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านจัดสรรนะครับทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมทาวน์โฮมหรือหมู่บ้านทั่วไปตามต่างจังหวัดผมว่าแบบนี้หมู่บ้านก็ดูสวยงามหรือว่าภูมิทัศน์นะครับทิวทัศน์ในหมู่บ้านสวยงามไม่ต้องมีถังขยะ เพราะว่าการที่เรามีถังขยะแจกมากมายบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านคัดแยกขยะอย่างอย่างอย่างแท้จริงอย่างยั่งยืน เราแค่เอาถังเอาภาชนะไปรองรับเพื่อให้ชาวบ้านทิ้งขยะง่ายขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อทิ้งง่ายขึ้นทุกคนก็จะไม่คำนึงถึงว่าต้องมาช่วยกันจัดการ นะครับก็ฝากนะครับว่าเป็นการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องนะครับมันก็คือส่งผลดีต่อต่อภาพรวมหมายความหมายความว่าอะไรฮะถ้าเราเราไม่แยกขยะเลยคือมันจะมีขยะ ในปริมาณมหาศาลในแต่ละวันที่จะต้องขนขนย้ายเพื่อนำไปกำจัดซึ่งงบประมาณในแต่ละปีมันมันมหาศาล นะครับถ้าเราแยกขยะอย่างชัดเจนจะมีขยะในปริมาณที่น้อยมากในการที่จะต้องขนขยะไปทิ้ง บางพื้นที่นะครับรถเก็บขยะต้องวิ่งเข้าในหมู่บ้านเรียกว่าสัปดาห์ละ สองสาม วันพอจัดการแบบไม่แยกขยะอย่างชัดเจนรู้ว่าต้องจัดการขยะประเภทไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ อาจจะวิ่งเข้าหมู่บ้าน สัปดาห์ละครั้งนะครับหรือว่าลดไปทั้งลดไปถึงขั้นสองสัปดาห์เข้าหมู่บ้านครั้งหนึ่งได้เลยนะครับทำแบบนี้นะครับรับรองว่ามันประหยัดทั้งงบประมาณของของรัฐเองของส่วนกลางเองในการนำขยะไปทิ้งนำไปจัดการ นะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นปริมาณขยะก็จะน้อยลง แล้วก็ขยะที่สามารถใช้ประโยชน์ก็สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นเท่ากับว่าลดผลกระทบทางด้านทั้ง งบประมาณ รายจ่ายนะครับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นผลดีต่อโลกของเรานะครับลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเหลือพื้นที่ดินที่ว่างเปล่าที่มีประโยชน์เหลือแหล่งน้ำที่มันสะอาดสะอาดไว้ให้กับลูกหลานของเราด้วยนะครับช่วยกันนะครับทุกคนนะครับต้องบอกว่า ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าเราทุกคนมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ได้นะครับเพราะว่าเรา มีชีวิตเพราะ เรามีโลกใบนี้อย่าลืมนะครับโลกใบนี้นะครับกลมๆหนึ่งดวงมันอาศัยอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพวกเราแม้แต่แม้แต่คนเดียว นะครับแต่พวกเราทุกคนนะครับ คนไทยหกสิบห้าล้านคนรวมถึงคนทั้งโลกก็คือ เจ็ดพัน ล้านคนไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคนถ้าไม่มีโลกใบนี้ นะครับอย่าลืมนะครับสำนึกบุญคุณของโลกดูแลโลกอย่างดีเท่ากับชีวิตของเราเพราะว่าโลกให้ชีวิตให้ลมหายใจของเราขอบคุณครับ